ขวัญใจของสาวๆใช่ไหมครับก็จริงๆขอบคุณทางโอเคที่จัดโหวตขึ้นมาจัด award นี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้เข้าร่วมชิงก็ดีใจมากแล้ว แล้วก็พอยิ่งชนะเราก็รู้สึก ว่าผลงานที่เราทำออกมาแล้วคนดูชอบครับคนดูชอบแล้วเร็วมาโหวตให้เราเราก็อยากจะทำให้ดีขึ้นไป ต่อไปในปีหน้าๆครับผมปีนี้ปีหน้าก็อยากจะหวังว่าขอให้ชื่นชอบผลงานผมเหมือนปีที่ผ่านมาครับขอบคุณมากครับ
เออเราคิดว่าเสน่ห์ดึงดูดของเราสาวๆอยู่ตรงไหนบ้าง
อาจจะเป็นจุดว่าแบบจะจุดน่าจำมั้งครับว่าตาเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ผมว่า คนคงชอบผมที่แบบนิสัยแล้วก็ผลงานของผมด้วยครับผลงานเราหลากหลายแล้วเรามี งานหลากหลายแบบอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยชอบในความหลากหลายในตัวผมมากกว่าแล้วก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับต้องไปถามคนที่โหวตแต่ก็ทุกคนที่โหวตมาผมก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆครับผมใจยังเหมือนเดิมครับยังโสดครับผมยังโสดแล้วก็แค่รอคนที่ใช่เท่านั้นเองครับรอเวลารอจังหวะที่มันลงล็อก
จะมาเดินหน้า
แล้วถ้าเกิดเราเจอคนคนนั้นเราก็จะดีใจแล้วก็ จะไม่คิดมากครับผมทุกวันนี้ก็ไม่ได้คิดมากแล้วครับก็แค่แบบปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติครับผม
ว่างนานเกินไปไหมคะเจมส์
ว่างนานเกินไปไหมเหรอครับ ไม่เนี่ยครับเราว่ามันเป็นเรื่องของแบบ ธรรมชาติแล้วเรื่องของแบบความรู้สึกครับมันอธิบายยากครับจะมาบังคับให้เราชอบใครมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็คงอยากจะ ชอบใครที่แบบที่ใช่เลยเท่านั้นเองครับผม
เหงาไหมคะเวลาแบบไม่มีใครปรึกษาอะไรเงี้ยเหงาไหม
เหงาครับทุกคนเหงาหมดแหละครับแต่ว่าเรามีเพื่อนเรามีทีมงานเรามีผู้จัดการเรามี เพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องที่คอยคุยด้วยคอย ทำ activity ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้แบบเราไม่เหงาเท่าไหร่ครับ
ในวงการไม่มีถูกใจหรือว่าแบบสเปคหรือว่าชอบอะไรเลยเหรอคะ
คือทุกคนสวยหมดเลยครับ ชอบแต่ว่าไม่ได้ชอบในแบบนั้นนะครับชื่นชอบในผลงานของเขาแต่ว่าไม่ได้ชอบที่อยากจะแบบ ไปพัฒนาจีบเขาอะไรอย่างงี้ครับผมเพราะเรารู้สึกว่าแบบ เราเป็นอย่างงี้เรารู้จักเพื่อนๆเยอะๆเรามีความสุขดีครับทุกวันนี้
ครอบครัวมีถามไหมคะว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถามครับไม่ถามแต่ก็มีแบบ ก็มีคอยแบบตามภาษาพ่อแม่เนาะก็ต้องแบบคอยเหมือนจับตามองอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ถามว่าแบบไม่ชอบก็เหมือนไม่ได้เหมือนที่ผมบอกทุกคนนะก็ยังไม่มีครับผมยังไม่ได้ชอบใคร
ถามเรื่องหนังกระแสหนัง
ดีใช่ไหมครับ
<chuckles> ส่วนตัวเราคิดว่าแบบยังไง
ผม happy นะครับเพราะผมได้ดูแล้ว ผมได้ดูหนังที่ ผมได้ไปดูรอบกับแฟนคลับใช่ไหมครับ แล้วรู้สึกว่า เราพอใจแล้วเราชอบมากๆเพราะฉะนั้นผมก็ นอกเหนือจากนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านั้นแล้วครับแค่รู้สึกว่าเรา happy มากๆแล้วก็พอใจแล้ว
แล้วอย่างมีกระ
หลายคนมามองว่าแบบกระแสมันแบบกระแสมันเงียบอะไรอย่างเงี้ยหลังจากเปิดตัวไป
ไม่คิดมากครับเพราะว่าสำหรับคนที่ได้ดูที่ส่วนใหญ่ที่คนที่ได้ดูอะครับเขาก็จะ happy แล้วก็ feedback ก็ดีแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วต่อให้แบบอาจจะเป็นคนกลุ่มน้อยหรือคนกลุ่มมากผมก็ไม่ได้ไปใส่ใจครับก็แค่บอกว่า ถ้าดีไม่ดีออกมาอย่าลืมไปดูด้วยแล้วกันครับ
ด้วยความที่มันเป็นหนังเรื่องแรกเงี้ยคือเราจะกดดันมากกว่
ไม่กดดันครับ งานทุกชิ้นเราทำเหมือนกัน เราทำเหมือนว่าเราทำเป็นครั้งแรกในชีวิต เราทำเหมือนเราเริ่มต้นใหม่แล้วเราก็ ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับหวังว่าคนที่ได้ดูจะมีความสุขแต่ส่วนใหญ่ที่ออกมาคือคนไม่ค่อยได้ดูครับเพราะว่า คนบอกว่าอ้าวออกไปแล้วเหรออะไรอย่างงี้ครับผม คำว่าดีกว่านี้ก็แล้วแต่หลายๆท่านที่เขาตีความครับบางคนก็อยากอาจจะคาดหวังมากกว่านี้ แต่ในส่วนตัวเองเราก็ทำเต็มที่ที่สุด แล้วเราก็รู้สึกว่าเรา happy กว่าที่เราตั้งไว้ด้วยซ้ำไปในมุมมองของผมนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่คิดมากแล้วก็ไม่นอยที่ หนังมันออกมา feedback จะออกมาเป็นยังไงครับผมแค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว
ค่ะคนมองว่าหรือแบบเราแบบไม่ได้มีช่องทางในการโปรโมทหนังอะไรอย่างเงี้ยมากนัก
ก็อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่นะครับ ว่าการโปรโมทหรือการอะไรอย่างงี้หรือวิธีการอะไรอย่างงี้มันแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเองก็โปรโมทเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้ ทุกคนก็ช่วยๆกันทำเต็มที่แล้วแหละครับ เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าเท่าที่ออกมา ส่วนตัวผม happy แล้ว แต่ก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสก็อย่าลืมไปดูDVD ด้วยกันครับ
อย่างพอคนบอกว่ามันเงียบหรือมันแป๊กเงี้ยมันบั่นทอนเราบ้างไหม
ไม่คิดมากอย่างที่ผมบอกครับว่า เรา happy แล้ว เราดูแล้วเรา happy แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่ผมทำได้มากกว่านี้แล้วในส่วนของผม เพราะเราเป็นนักแสดงใช่ไหมครับเรามีหน้าที่แสดงให้มันดีที่สุด ถ้าเราพอใจในผลงานของเรา แล้วคนที่ได้ไปดู happy อ่ะแค่นี้พอแล้วครับ ส่วนเรื่องอื่น ๆ มันมีหลายปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่มันจะทำให้ สิ่งงานหรือว่าภาพยนตร์เรื่องหนึ่งดังอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้อยู่ในส่วนนั้น เพราะฉะนั้นก็เลยในส่วนตัวผมเองเรา happy ที่สุดแล้วครับ เมื่อวาน
เมื่อวานรีบกลับเพราะอะไร
อ๋อ งานเมื่อวานครับ ผมไปเรียนครับ กำลังเมื่อวานมีงานด้วยอ๋อมีไปเรียนครับไปเรียนเพราะว่าพอดีไปงานที่เรารับไว้แล้วแต่ว่าผมต้องมีเรียนทุกวันอาทิตย์ครับ ก็เลยคุยกันไว้ว่า เดี๋ยวพอต้องรีบไปเรียนต่อตอนเที่ยงครับผมก็เลยไม่ได้อยู่สัมภาษณ์ครับผมขอโทษด้วยนะครับ
มาเห็นเสร็จงานก็วิ่งปูดขึ้นเวทีบันไดเลื่อนหนีเลยแล้วคนก็ตกใจ
โอ้ ส่วนหนึ่งไม่มีใครบอกด้วยว่าจะสัมภาษณ์ครับ แต่ว่าเราต้องรีบไปด้วยแหละ จริงๆเราเมื่อวานเราต้องรีบไปเรียนด้วยแหละเพราะว่าเรียนผมขออาจารย์ไว้ครึ่งเช้าเฉยๆครับแล้วก็ครึ่งบ่ายต้องรีบไปทำงานส่งคืนอาจารย์ต่อครับอยู่มหาลัยถึงประมาณ5 โมงครับผมทำงานยังต่อ ใช่ก็เลยขอโทษด้วยครับผม ไม่รู้ไม่มีใครบอกว่าจะให้สัมภาษณ์
โอเค
ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรครับแค่รีบไปเรียนเฉยๆครับผม โอเคขอบคุณครับ